ก่อนเช่าห้องต้องรู้ในการเช่าอสังหาริมทรัพย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดที่ดินหรือแม้แต่อพาร์ตเมนต์นะคะ คือการที่ผู้เช่าค่ะ ฝ่ายหนึ่งนะคะ ตกลงที่จะทำสัญญาเช่าทรัพย์สินนะคะ จากเจ้าของทรัพย์สินอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ เพื่อใช้ประโยชน์ชั่วคราว แล้วมีอะไรบ้างนะคะ ที่ผู้เช่าจำเป็นที่จะต้องรู้ก่อนการตกลงหรือก่อนการทำสัญญาเช่ากับทางเจ้าของห้องนะคะ วันนี้อสังหาหวานหมูมีมาฝากกันค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือเรื่องของรายละเอียดสัญญาค่ะ รายละเอียดสัญญานี้นะคะ เราจำเป็นที่จะต้องรู้รายละเอียดทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครคือเจ้าของทรัพย์สิน เราในฐานะผู้เช่ากำลังทำสัญญากับใครนะคะ รายละเอียดต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเช่าทรัพย์สินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินที่ให้เช่านะคะ ที่จะต้องระบุบ้านเลขที่ unit number นะคะ หรือว่ารายละเอียดที่ตั้งของตัวทรัพย์สินที่เรากำลังจะเช่านี้ให้ละเอียดครบถ้วนนะคะ เรื่องของรายละเอียดระยะเวลาสัญญาที่เช่านะคะ ก็ควรที่จะระบุวันเริ่มต้นของสัญญาและวันสิ้นสุดของสัญญาให้เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ก็ไม่ควรที่จะระบุว่าเออสัญญามีอายุ หนึ่ง ปี สิบสอง เดือนหรืออะไรแบบนี้นะคะ ทางที่ดีเราก็ควรระบุวันที่เริ่มต้นไปเลยนะคะ วันเริ่มต้นเมื่อไหร่และวันสิ้นสุดเมื่อไหร่นะคะ เพื่อให้เข้าใจตรงกันค่ะ รายละเอียดเรื่องของค่าเช่าแล้วก็เงื่อนไขในการชำระเงินนะคะ คือในสัญญาเนี่ยก็ควรที่จะต้องระบุเลยนะคะว่าค่าเช่าเท่าไหร่โอนไปที่บัญชีไหนนะคะ ซึ่งจะต้องระบุจำนวนค่าเช่าวันครบกำหนดวิธีการชำระเงินและค่าปรับในกรณีที่ล่าช้าด้วยค่ะ ก่อนเช่าห้องนะคะ อย่างที่สองที่เราจำเป็นที่จะต้องรู้และเข้าใจนะคะ เรื่องของ move in condition หรือสภาพก่อนการย้ายเข้าอยู่นะคะ คือทางที่ดีนะคะ หลังจากที่เราอ่านสัญญาเสร็จแล้ว เราก็ควรมีหลักฐานว่า ณตอนที่เราย้ายเข้าไปอยู่ทรัพย์สินทรัพย์สินนี้นะคะ สภาพบ้านเป็นอย่างไรสภาพห้องเป็นอย่างไรนะคะ เราก็ควรที่จะถ่ายรูปเก็บไว้ทุกจุดทุกมุมนะคะ เพราะว่าการที่เรามีเอกสารหรือมีหลักฐานยืนยันว่าในสภาพห้องที่เราได้รับมาเนี่ยณตอนนั้นมันเป็นยังไง เพื่อที่จะป้องกันแล้วก็เอามาเปรียบเทียบนะคะ ตอนที่เราย้ายออกกับ move out condition เนี่ยว่ามันมีการแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ คือถ้าสมมติเราอยู่แล้วเราทำบ้านพังอ่ะอันนี้เราก็รับผิดชอบ แต่ว่าถ้าสมมติมันพังมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องรับผิดชอบหรือไม่ สิ่งที่เราจะป้องกันตัวเราเองได้นะคะ ก็คือเรื่องของการถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานค่ะ ว่านี่นะมันคือมีอาการพังมาตั้งแต่แรกแล้ว มันมีตำหนิมันมีรอยมาตั้งแต่ก่อนที่เราจะย้ายเข้ามาอยู่แล้วนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็ยืนยันนะคะ ว่าเราไม่ได้ทำบ้านพักตรงนี้นะคะ หรือว่าจุดตรงนี้บริเวณตรงนี้เสียหายแต่อย่างใดค่ะ ทั้งผู้เช่าแล้วก็เจ้าของห้องนะคะ ก็ควรถ่ายสภาพห้องก่อนเข้าอยู่เอาไว้ทุกจุดนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันสภาพห้องจริงที่ได้รับมาในวันรับมอบห้องนะคะแล้วก็ต้องถ่ายให้ครบ โดยเฉพาะร่องรอยความเสียหายที่เกิดก่อนการเข้าอยู่นะคะ เพื่อป้องกันตัวผู้เช่าเอง และป้องกันเงินมัดจำตอนที่จะย้ายออกนะคะเป็นหลักฐานว่ามีรอยแบบนี้อยู่ตั้งแต่ก่อนเราเข้าอยู่แล้วไม่เช่นนั้นนะคะตอนที่เราย้ายออกค่ะอาจจะต้องเสียเงินมัดจำไปกับค่าซ่อมแซมห้องที่เราไม่ได้ทำเป็นอย่างแน่แท้ค่ะอย่างที่สามนะคะก็คือเรื่องของหลักฐานการชำระเงินค่ะในการที่เราชำระเงินทุกครั้งนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือการโอนเนี่ยนะคะเราจำเป็นที่จะต้องเก็บหลักฐานการรับเงินการจ่ายเงินไปนะคะอย่างสมมุติถ้าเราจ่ายเงินสดเราก็ควรมีใบรับเงินที่ให้ทางเจ้าของห้องเจ้าของทรัพย์สินหรือตัวแทนของเขาเนี่ยเซ็นรับนะคะว่าเราได้จ่ายเงินแล้วแล้วเขาก็ได้เซ็นรับไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เอาตรงนี้เป็นหลักฐานค่ะว่าเราได้ชำระเงินครบเรียบร้อยแล้วนะคะโดยเฉพาะเงินมัดจำนะคะเพราะว่าหลายๆเคสที่หวานเห็นนะคะตอนที่มาทำสัญญาเงินมัดจำส่วนใหญ่ก็จะเป็นเงินสดซึ่งถ้าสมมุติเราไม่มีหลักฐานว่าเราจ่ายเขาไปแล้วนะคะเดี๋ยวตอนเราย้ายออกเนี่ยก็อาจจะมีประเด็นได้ว่าเราจ่ายหรือเราไม่ได้จ่ายเงินมัดจำตรงนี้นะคะทางที่ดีควรมีหลักฐานเป็นการเซ็นรับเงินให้ทางเจ้าของห้องหรือตัวแทนนะคะเขาเซ็นรับเงินไปว่าเราได้ชำระเงินครบถ้วนแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าค่ามัดจำอะไรเงี้ยนะคะหลักฐานการชำระเงินนะคะเราควรเก็บหลักฐานการชำระเงินไว้ทุกครั้งค่ะและควรส่งให้กับเจ้าของทรัพย์สินเพื่อยืนยันการโอนเงินและเป็นการระบุว่าเราได้ทำตามสัญญาที่ต้องโอนเงินมัดจำในจำนวนที่กำหนดและภายในระยะเวลาที่ได้ระบุไว้ในสัญญานะคะเพื่อประโยชน์ของตัวผู้เช่าเองค่ะไม่ว่าจะเป็นการเซ็นลงนามตอนจ่ายเงินสดหรือว่าการโอนเงินก็ควรเก็บสลิปไว้ยืนยันอยู่เสมอค่ะอย่างถัดมาที่เราจำเป็นจะต้องรู้นะคะก็คือสิทธิและหน้าที่ของผู้เช่าค่ะในการทำสัญญาเช่านะคะเราจำเป็นที่จะต้องระบุสิทธิและหน้าที่ของทั้งสองฝ่ายให้ละเอียดและครบถ้วนนะคะคือตัวผู้เช่าเนี่ยเราเนี่ยก็จะมีสิทธิในการเข้าใช้ทรัพย์สินซึ่งไม่ใช่แค่ทรัพย์สินที่เราเช่านะคะไม่ใช่ภายในห้องพักที่เราเช่าเท่านั้นนะคะแต่ยังรวมไปถึงสิทธิในการเข้าใช้ส่วนกลางที่มีอยู่ในคอนโดนี้นะคะหรือว่าในหมู่บ้านที่เราเช่าบ้านมาเนี่ยอะไรบ้างที่เราสามารถใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำห้องออกกำลังกายหรือว่าห้องอื่นๆนะคะที่ถือว่าเป็น facility ที่มาพร้อมกับคอนโดคอนโดแห่งนี้ถือว่าเป็นสิทธิ์ที่เราในฐานะผู้เช่านะคะก็สามารถใช้ได้ด้วยค่ะหรือว่าสิทธิ์ในการขออนุญาตให้มีผู้เข้าพักเพิ่มเติมนะคะเช่นตอนแรกเนี่ยเราทำสัญญาเราเข้าพักเพียงคนเดียวแต่ว่าต่อมานะคะอาจจะมีญาติพี่น้องมาอยู่ด้วยนะคะเราก็ควรที่จะต้องแจ้งให้กับทางเจ้าของบ้านหรือว่าเจ้าของทรัพย์สินนะคะรับรู้ว่าเรามีผู้อาศัยมาเพิ่มนะคะและเรานะคะก็อาจจำเป็นที่จะต้องไปลงทะเบียนผู้เช่าเพิ่มเติมนะคะกับทางนิติเพื่อเวลาที่เข้าออกตึกหรือว่าเพื่อเวลาที่เราอยู่อาศัยภายในตึกเราก็จะได้ไม่มีปัญหากับทางนิติบุคคลแล้วก็กับทางเจ้าของทรัพย์สินเองด้วยค่ะและอย่างสุดท้ายนะคะที่จำเป็นจะต้องรู้ก็คือเรื่องของกฎกติกาเงื่อนไขในการเข้าพักค่ะเงื่อนไขและข้อกำหนดต่างๆที่จำเป็นที่จะต้องระบุให้ละเอียดมากที่สุดนะคะเช่นการที่อนุญาตหรือไม่อนุญาตให้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะคะการไม่อนุญาตให้สูบบุหรี่หรือการใช้พื้นที่เพื่อทำกิจกรรมพิเศษเป็นต้นนะคะแต่สิ่งที่ผู้เช่าควรศึกษาให้ละเอียดและรอบคอบที่สุดก็คือเรื่องของการทำตามกฎระเบียบของชุมชนค่ะหรือ กฎการอยู่อาศัยร่วมกันของหมู่บ้านหรือคอนโดที่เราเช่าค่ะ ในการทำสัญญานะคะ เราจำเป็นที่จะต้องระบุรายละเอียดต่างๆนะคะ ให้ถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนชัดเจนนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติไม่ได้มีการระบุไว้ในสัญญาเนี่ยก็หมายถึงว่ามันอาจจะไม่มีอยู่ในสัญญา ซึ่งถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาในระหว่างที่ถือสัญญาฉบับนี้อยู่นะคะ ก็อาจจะเกิดเป็นปัญหาหรือว่าการหาทางออกร่วมกันเนี่ยค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีการระบุไว้ตั้งแต่แรกค่ะ ซึ่งการทำเช่าให้สมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ ก็คือมีการตกลงกันทำความเข้าใจกันนะคะ ในเรื่องของสัญญา ในเรื่องของกฎกติกาที่เราพึงมีร่วมกันนะคะ อะไรที่ไม่ได้ระบุในสัญญาค่ะ เราก็อาจจะมีการสอบถาม หรือว่ามีการ clarify หรือว่าทำการระบุให้ชัดเจนนะคะ ว่าสิ่งไหนทำได้สิ่งไหนทำไม่ได้ ซึ่งในการทำสัญญาทุกครั้งนะคะ ทั้งเจ้าของทรัพย์สินและผู้เช่าหรือว่าตัวเราเองนะคะจำเป็นที่จะต้องอ่านสัญญาให้ละเอียดค่ะ ถ้าเราสงสัยในสัญญาข้อไหนนะคะ หรืออาจจะขอเจรจาหรือแม้แต่เรียกร้องสิทธิ์ในการเช่าที่อยู่อาศัยตรงนี้นะคะ เราก็ควรทำตั้งแต่ก่อนเซ็นสัญญานะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติเราเซ็นไปแล้ว นั่นหมายถึงว่าเรายอมรับเงื่อนไขทุกอย่างที่อยู่ในสัญญานี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีอะไรที่เราอยากเจรจาหรือว่าอยากจะทำความเข้าใจเป็นพิเศษก็ควรทำก่อนที่เราจะลงนามในสัญญาฉบับนี้ค่ะ เพราะว่าในการลงนามนี้นะคะ ก็เป็นการยืนยันว่าทั้งสองฝ่ายค่ะ มีความเข้าใจตรงกัน และตกลงที่จะทำตามเงื่อนไขข้อระบุที่อยู่ในสัญญาฉบับนี้ค่ะ อสังหาหวานหมูตอนต่อไปนะคะ จะมาแชร์เทคนิคเคล็ดลับอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ